นายหน้า TikTok วิธีหาสินค้าที่ไม่มีคนทำนายหน้า สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของการหาสินค้าที่ไม่มีคนทำนายหน้านะครับ มันดีก็คือเรามีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของร้านค้าเหมือนจับจองพื้นที่เอาไว้ก่อน พอเราทำคลิปลงไปเนี่ย ถ้าคลิปเรามันติดเป็น top six ก็คือเป็นร้านค้าแนะนำในสินค้าตัวนั้นๆเนี่ย นะครับ เราจะมีโอกาสขายได้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกัน ก็ก่อนจะไปเริ่มต้นอย่าลืมฝากติดตามฝากแชร์ คอมเมนต์เซตตรงนี้หมด ใครยังไม่ได้ดู TikTok ซีรีส์ขายได้ทุกวัน ใครอยากทำให้หน้าเป็นไปดู ใครอยากขายได้ทุกวันไปดู ใครอยากแก้กรรมช่องพังไปดู อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะหาสินค้านะครับที่ไม่มีคนขายยังไงนะครับเพื่อนๆก็ลองดูหาสินค้าที่มันอยู่ใกล้ตัวเรานะเพื่อนๆหาสินค้าที่อยู่ใกล้ตัวเรารอบตัวเรา เราสามารถหยิบแล้วมารีวิวได้สมมติอ่ะผมอยากรีวิวสินค้าตัวนี้นะกระดาษทิชชู่ตัวนี้แล้วกัน นะครับ ตัวนี้อ่ะผม ให้เพื่อนๆคลิกที่ลูกศรตามมือชี้เลยนะครับ คลิกเข้าไปครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นวิดีโอร้านค้านะครับที่ติดอันดับ 6 อันดับแรกนะครับ ที่มีการรีวิว ถ้าร้านค้าเราติดได้เนี่ยก็มีโอกาสขายได้ แต่ก็เดี๋ยวไปหาสินค้าตัวอื่นดูแล้วกันนะครับ อ่ะเจอแล้วยกตัวอย่างอย่างสินค้าตัวนี้เห็นไหมครับ พอเราคลิกเข้ามาเนี่ยไม่มีใครรีวิวเลย เราควรเลือกรีวิวสินค้าแบบนี้ครับคะแนนเชิงบวกได้ 95 คะแนน สต็อกมีเยอะ นะครับ สต็อกมีเยอะนะ แล้วก็สินค้าเนี่ยก็ราคาหลักร้อย แล้วก็มี flash sale มีส่งฟรี เราสามารถที่จะรีวิวสินค้าตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเราสามารถซื้อมาแล้วเอามารีวิวเองได้ยิ่งดี นะครับ แล้วก็ยอดขายก็ถือว่าดีนะครับ คะแนนรีวิว 4.7 นะครับ ก็พอได้นะครับ แล้วก็คะแนนร้านค้า 4.3 แต่ว่าคะแนนร้านค้า 4.3 สำหรับผมผมถือว่าน้อยนะเพื่อนๆ แนะนำว่าเราควรหาคะแนนร้านค้าเนี่ย นะครับที่ 4.5 ขึ้นไป นะครับ 4.5 ขึ้นไป นี่คือเป็นตัวอย่างนะนี่คือไม่มีคนมารีวิวหน้านี้เลย อย่างเงี้ย ถ้าเรารีวิวไปนะครับ แล้วเราติด top 6นะครับ ก็คือมันจะมีวิดีโอ6วิดีโอเห็นไหมเหมือนอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็คือมี6วิดีโออ่ะ สมมุติว่าเอาอย่างทิชชู่เนี้ยใช่ไหมครับ ปกติเนี่ยการรีวิวตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีทั้งหมดด้วยกัน6คลิปวิดีโอที่ติดอันดับ ถ้าเราสามารถรีวิวแล้วติด 6 อันดับได้ ติด 6 อันดับได้ นะครับ โอกาสที่เราจะขายได้ก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะ นี่คือเทคนิคนะครับ แต่สิ่งที่ผมบอกไปทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับนะครับยกตัวอย่างจากร้านนี้แล้วกัน เห็นไหมคะแนนเชิงบวก 95% ถือว่าเยอะ สต็อกมีเยอะนะครับ สต็อกมีเยอะนะ นี่ แล้วก็เป็นร้านนี้เป็นร้านค้า top choice ด้วย ถ้ายิ่งเป็นร้านค้า top choice ถ้ายิ่งเป็นร้านค้า shop mall ยิ่งดีเลยนะครับ เพราะคะแนนส่วนใหญ่จะคะแนนสูงเห็นไหมนี่ top choice คะแนนร้านค้า 4.9 เพราะฉะนั้นเมื่อคะแนนร้านค้าดี โอกาสที่คะแนนร้านค้าของเราจะดีตามด้วยมี เพราะฉะนั้นเลือกขายสินค้าหรือเลือกรีวิวสินค้าที่คะแนนร้านค้าดี โอเคไหมอ่ะ ก็เอาเทคนิคมาให้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ